ไข่เยี่ยวม้าสีทอง สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้มากินอันนี้นะคะ อุ้ยทำไมมันกระตุกอะ ยำไข่เยี่ยวม้าสีทองค่ะ นี่ไข่เยี่ยวม้าสีทอง ไม่รู้ว่าทำยังไงเนาะ ไข่เยี่ยวม้า เอามาต้มหรือไม่ต้มคะ มันเลยกลายเป็นสีนี้เลยนะคะ กินเลยหรือเปล่าหรือยังไง แล้วก็มี ตำถั่วนะคะตำถั่วปลาร้าผักกินกับก็จะมีกระถินผักชีลาว แล้วก็ ผักกะหล่ำ แล้วก็มีผัดผักรวมใส่หมูสับนะคะ ก็จะมีเห็ดเข็มทอง ผักบุ้ง แล้วก็ผักกะหล่ำ แล้วก็หัวหอมใหญ่นะคะ ค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันจ้า ข้าวเที่ยงเนี่ย ยำไข่เยี่ยวม้าสีทอง เอาไปต้มไม่รู้มันกินยังไง ไม่เคยทำ เคยแต่กินนะคะ <laughs> เนาะ เอามา เดี๋ยวจะคนดูบ้าง เอาช้อนมาดิ คน ยำใส่ ต้นหอมผักชีแล้วก็หัวหอมใหญ่นะคะ นี่ จาดมากเลย พริกก็จะเป็นพริกแห้งแล้วก็พริกสดผสมกันนะคะ มันพริกแห้งมันจะได้หอมนะคะ ความหอมพริกสดก็จะได้เป็นสีนะคะ กินดู ว้าว อันนี้จะออกรสหวาน เพราะว่าใส่ผงอันนั้นไง ผงน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว อร่อยนะ อร่อย อันนี้ก็แซ่บ ไข่สีทองนะคะ แต่เอาไปต้มมันกลายเป็นออกดำนิดๆเห็นไหมไข่ตัวนั้นจะเป็นสีทอง ไม่รู้เขาทำยังไงเขามากินเลยหรือเปล่าหรือว่าต้มเราก็ไม่รู้ไม่เคยทำ ใครรู้บอกด้วยนะคะว่าไข่เยี่ยวม้าเขาต้องกินแบบไหน <laughs> ต้มซะนานเลย
อืม
ไปบอ มาจาก เชือกเขาใหญ่
มาไหน
มากิน นี่ผัดผักรวมใส่หมูสับ อร่อย กินข้าวเที่ยงแล้วกัน ตำถั่ว ผักชีลาว น้ำมันอร่อยนะ
เกมรับคือโคตรเก่งจริงๆลิเวอร์พูลไปด้วยใจนะครับท่านผู้ชมฮะ เสมอกันไป1-1
น้ำยำจะออกเปรี้ยวหวานนะคะ ความหวานจะเอา
ส่วนคู่แรกก็คือแมนซิตี้เอาชนะ
ยาหวานแทนน้ำตาลนะคะ
ตัน 0อาร์เซนอลยังไม่ชนะเลยนะ อนาคตของอาร์เตต้าน่าจะมีปัญหาจริงๆ แต่ให้มาดูเรื่องเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศปิดท้ายที่เราเปิดประเด็นไปตอนต้น
กำลัง
ภาพนิคมบางปูซึ่งน้ำท่วมสูงมากขนาดไหนยังไงน้องไบร์ทเราจะปิดท้ายด้วยภาพอันนี้
ภาพก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะคะท่วมระดับเอวค่ะนี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูเข้าไปที่นิคมบางปูและภาพก็ยังเป็นอย่างนี้นะคะ
แคบหมู
นี่เป็นอย่างนี้เลยและเห็นว่าประชาชนบางคนก็ลุยน้ำบางคนก็ต้องพายเรือยางออกมานะคะ
แล้วก็ดูเหมือนจะมีเสียงนายกเทศมนตรีตำบลบางพลีออกมาขอร้องเจ้าหน้าที่ควบคุมประตูน้ำพอระบายน้ำสุวรรณภูมิ
ช่วยระบายน้ำที่สะสมหน่อยค่ะ
คือมันท่วมสูงแล้วถ้าไม่เปิดประตู น้ำมันจะไม่ลด ล่าสุดเจ้าหน้าที่ควบคุมประตูพอระบายน้ำยอมเปิดประตู
50% ค่ะเพื่อที่จะระบายน้ำลงสู่ทะเลนะคะ
นี่ครับ คุณผู้ชมครับ ดูภาพที่น่าสนใจอยากให้ดูนิดนึงนะฮะมันไม่บังเอิญขนาดนี้บ่อยๆหรอก เป็นกรณีรถเก๋งคันหนึ่งขับไปด้วยความเร็ว แล้วหลุดโค้งมีเสียงเบรกแล้ว เกิดอะไรขึ้นมาสิ มาสิ
เอ้า
นี่
มันลื่นปะวะ
คือคนที่เป็นเจ้าของภาพบอกตื่นเช้ามาเปิดร้านเสียงมา นึกว่างานใหญ่แน่ๆโดนเหมาแง่ๆ จอดเฉย
ค่ะแล้วนี่ค่ะเขาก็ถอยออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เบรกทัน
ลาไปตรงนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพลงนี้ชื่อเพลงว่า ทองแดงครับผมก็สร้างชื่อเสียงให้กับแฟนขอบคุณมากครับ ก็ 2559ครับ ปีครับ
ต่อเนื่องเลยนะเพลง
อันนี้ ยอดวิวนี่ยังถือว่าเป็นระดับ top 5 ของประเทศไทยอยู่นะ เพลงนี้ว่าสูงที่สุด นี่จุดกระแสความเป็นอินดี้อีสานขึ้นมาเลยนะก็ถือว่า
500 ล้านวิวไม่ใช่เรื่องง่าย
ไม่ใช่เรื่องง่าย
ปั่นเองนี่เหนื่อย
ปั่น มือหยิกเลยครับ แม่เป็นไงถ้าแม่ปั่นยอดวิว ถ้าอยู่คู่
แต่เรื่องของแม่500 ล้านวิว แต่มีรุ่นพี่คนหนึ่ง
มีรุ่นเขาก็มีเพลงเหมือนกันนะ
เขาก็มีเพลง
เขาระดับโลกเขาดังระดับโลก ดังกว่าคุณ
ของคุณแค่500 ล้านวิว หน้ามันเยอะเยอะ
เยอะ ไม่เยอะคืออะไร
กินหมดนะ เลย เผ็ดละ
จม
อิ่มแล้ว กินที่แล้วบ้างเนี่ย
ชิม
น่าจะไม่ต้มอ่ะ มันน่าจะสุกมาแล้ว หรือต้มนานไป โอเคค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะโอ้ยเผ็ดมากเลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว